ของคุณถึงจะหมดกลางอากาศค่ะคุณไม่ใช่แค่ขายเป็นแค่คนเดียวค่ะคุณต้องสอนคนให้ขายเป็นเหมือนกับคุณค่ะให้เขารักสินค้าเหมือนกับคุณค่ะลูกคุณจะตอบแทนพระเดชพระคุณคุณอย่างสาสมใจค่ะ ครูบอกเลยค่ะสินค้าครูทุกชิ้น หรือคำอธิษฐานจิตครูเพียงแค่สั้นๆค่ะทำให้สั่นกระเพื่อมไปสู่ทั่วโลก สินค้าครูถูก เรียก pre-order ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะจากทั่วทุกมุมโลกคนธรรมดาแค่จบม หก ค่ะติดลบในชีวิตเมื่อเจ็ดเดือนก่อนค่ะวันนี้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะเปลี่ยนจากยี่สิบบาทขึ้นแปดหลักที่ไม่ใช่สิบ ล้านนะคะมันเกินกว่านั้นค่ะ เป็นเพราะอะไรเพราะจิตใจเรามันมองเกินคำว่าเงินค่ะ ครูจะอธิบายให้เราฟังแล้วเราเอาไปเปลี่ยนนะคะเป็นสินค้าของเราครูอธิบายถึงคำจำกัดความของ Stone Magic ของครูนะคะสินค้าครูครูรู้ว่ามนุษย์ทุกๆคนค่ะ ล้วนแล้วนะคะแต่ ถูกปลูกฝังความเชื่อผิดๆมาค่ะ เราไปเชื่อไปรู้สึกกับสิ่งที่ไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะเราไปเชื่อ เราไปฟังค่ะกับสิ่งที่ทำลายพลังพระเจ้าในตัวเราค่ะ และเมื่อครูตื่นรู้นะคะเรื่องกฎจักรวาลนะคะว่าเรามีสิทธิ์ได้ดั่งสิ่งที่เราปรารถนาเรามีสิทธิ์สำเร็จทุกประการแบบไม่มี limit และไม่มีเหตุผลค่ะ ครูจึงตั้งปณิธานด้วยความที่ครูเป็นคนรักหินมงคลอยู่แล้วครูอยากต่อยอดหินมงคลอยู่แล้วนะคะและครูเคยพิสูจน์กับพลังงานพิเศษแบบนี้นะจากหินมงคลครูก็เลยสร้างแบรนด์ Stone Magic ขึ้นมา ตัวแรกที่ครูผลิตคือน้ำหอม ครูรู้เลยว่า ใครก็ตามที่ได้ใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลของครูหากเขารักและศรัทธานะเขาเชื่อในสิ่งที่ครูบอกผลลัพธ์จะเกิดขึ้นทันทีแม้ยังไม่ได้สินค้าค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แบรนด์ Stone Magic ขายดีเพียงแค่ใครบางคนเห็นรูปสินค้า เขาอธิษฐานผ่านรูปเพียบค่ะหลายร้อยคนนะคะแล้วประสบความสำเร็จจนมาร่วมธุรกิจกัน เพราะอะไรเพราะจิตตั้งต้นเราเพราะครูตั้งต้นแล้วนะคะว่าความเชื่อที่ถูกต้องมันมีค่ะเพราะ Stone Magic สร้างมาเพื่อให้คนคิดดีคิดบวกรู้สึกดีหากใครนินทาว่าร้ายอิจฉาริษยาคุณจะไม่ได้ผลลัพธ์ค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูออกสินค้านะไม่ว่าจะเป็น hand cream lip gloss หรืออาหารเสริมนะคะครูออกมาเพื่อตอบสนองนะคะความต้องการของมนุษย์ค่ะ โดยที่ความต้องการหลักๆมันเป็นสิ่งที่ครูรักและสิ่งที่ครูชอบค่ะ ครูไม่ได้ทำสินค้าตามกระแสค่ะครูนำกระแสค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูบัญญัติกับตัวครูค่ะเมื่อครูเริ่มสร้างแบรนด์ค่ะ หลายๆคนล่ะคะบัญญัติคำของคุณว่าอย่างไรคนนั้นขายดีกูขายบ้างคนนั้นขายดีกูขายบ้าง หรือ เราต้องการสร้างคุณค่าให้กับตัวเราและผู้คน เมื่อไหร่ที่จิตตั้งต้นคุณเกินคำว่าเงินเงินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดึงดูดง่ายที่สุดค่ะ ทุกวันนี้ครูไม่เคยดูเลยค่ะว่าหมายเลขบัญชีอันนี้เข้าเท่าไหร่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  เพราะมันมั่งคั่งในอารมณ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะมันมั่งคั่งไปตั้งแต่ครูเริ่มทำแบรนด์ไปแล้ว พอเราเริ่มมั่งคั่งทำไงคะเราต้องสอนต่อค่ะเราต้องให้ค่ะให้ด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะไม่ใช่ให้เพราะหวังผลประโยชน์ค่ะ พวกคุณรู้ค่ะว่าใครของจริงค่ะ คุณรู้ค่ะ คลื่นที่ครูส่งไปและใจคุณที่เปิดรับค่ะ เมื่อใจเชื่อมใจคุณจะเร็วสเปิร์สปัดยิ่งกว่าครูค่ะ อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเงินบ้านรถสิ่งไหนที่ครูได้พวกเราทุกคนจะได้เร็วกว่าครูค่ะ เพราะอะไรเพราะครูอธิษฐานจิตค่ะหากลูกศิษย์ฉันเป็นลูกศิษย์ที่เคยคู่บุญบารมีกันมาตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติและชาติปัจจุบันหากฉันค้ำคูณช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูใครก็ตามแล้วเขาเปลี่ยนชีวิตขอให้เขารักและศรัทธาจงเปล่งประกายออกมาเป็นแสงสว่างเพื่อช่วยมวลมนุษยชาติคนอื่นให้ตื่นรู้สืบเนื่องต่อไปค่ะ คนไม่ใช่เขาจะมาแล้วเขาก็จะไป คนใช่ เขาก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาจะไป ในทุกๆที่ที่ครูไป เขาจะทำในทุกๆสิ่งที่ครูบอกค่ะเพราะเขารู้ค่ะว่าครูปรารถนาดีค่ะเพราะเขารู้ค่ะว่าครูให้ทุกเม็ดให้ทั้งหมดค่ะ